ครับในนามของสถานีตำรวจภูธรศรีขอรภูมิผมก็ขอขอบพระคุณ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัด สุรินทร์
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาซื้อเครื่องตัดหญ้านะก็ เครื่องตัดแต่งต้นไม้ไม่ใช่เครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดต้นไม้ว่าจะเอาไปให้กับ สถานีตำรวจภูธรศีขรภูมิพอดี เห็นทางตำรวจนี่เขาก็ มาขอยืมที่วัดอยู่สองสามครั้งก็เลย จะซื้อให้เขาได้ใช้เลยดีกว่า
เดี๋ยวเอาตัวนี้เอา วางบนนี้
อันนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้า นี่ก็จะซื้ออันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้
3,000ถ้วนค่ะ
โอเค 3,000ต้นเนาะ
ค่ะ
ได้ วันนี้พาท่านมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอศีขรภูมินะ มาทำอะไรสักครู่หนึ่งก็จะให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ อันนี้ก็ วันนี้พาท่านทั้งหลายเข้าไปข้างในได้ อาจารย์ตรงนี้ ที่กันไม่เป็นไรหรอกเราโควิดไม่มีหรอกตอนนี้ ปลอดโควิด
ไอ้หนูเองไปยืนแถวนี้
โอ้โหขอบคุณครับ ช่วยกันตัดตรงนี้ได้ครับมันจะได้ไม่บังตัวเรา
พระอาจารย์มีกล่าวอะไรไหมครับ
ก็เก็บ
ตอนตั้งน้ำมันจะท่วม
วันนี้ได้ ไม่มีน้ำมันหรอก ได้พาคณะกรรมการวัดได้มามอบเครื่องตัดแต่งต้นไม้ให้กับสถานีตำรวจ ภูธรศีขรภูมิเนื่องจากว่าที่สถานีตำรวจนี่มีต้นไม้เยอะมีต้นไม้ประดับไม้อะไรต่างๆเยอะนั้นเพื่อให้เกิดความสวยงามเวลาจะตัดแต่งจะได้สะดวกคล่องตัวก็ ทางคณะกรรมการวัดและคณะสงฆ์นี่ได้มีมติว่าควรที่จะ ซื้อมอบให้กับทางโรงพักสักเครื่องหนึ่งเพื่อจะได้ตัดแต่งให้โรงพักเกิดความสวยงามขึ้นมาก็เลยพาไปซื้อมาเมื่อวานแล้ววันนี้ก็พาคณะกรรมการมามอบให้ก็เป็นนี่ความเป็นมาเป็นไปครับ
ครับในนามของสถานีตำรวจภูธรศรีขอรภูมิผมก็ขอขอบพระคุณ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัด สุรินทร์นะครับ และคณะกรรมการของวัดศรีวิหารเจริญที่ได้มีเมตตากับทางสถานีตำรวจภูธรศรีขอรภูมิได้มอบ เครื่องตัดกิ่งไม้ มาไว้เป็น ไว้ให้ ทาง โรงพักเราได้ใช้งานนะครับซึ่งเนื่องจากว่าสถานีตำรวจภูธรศรีขอรภูมิเนี่ยก็ เป็น หน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่บริการประชาชนเพราะฉะนั้น ทัศนียภาพหรือภูมิทัศน์ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีการดูแลปรับปรุงให้ ดูมีความสวยงาม เมื่อประชาชนเข้ามาใช้บริการเนี่ยก็จะมีความรู้สึก ร่มรื่นและประทับใจ ซึ่ง ในส่วนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้ มีความเมตตาทาง โรงพัก ขอกราบขอบ
เจริญพรเจริญพร โอเค
ไปก็ได้แต่ชุดนี้แหละ
ใส่น้ำมันก่อน
ผม
ต้องดูน้ำมันใส่หรือยังครับ
น้ำมันใส่เรียบร้อยแต่
ใส่ไปแล้วใช่ไหม
ให้พิเศษเลยเมื่อวานให้
อ๋อขอบคุณครับท่านอาจารย์
มาน้ำมันเครื่องเรามา
แล้วมันเดินโซ่ตรงไหนเนี่ย รถคันนี้มันจะตัวนี้คันข้างหน้าไม่ใช่หรอ เดี๋ยวหาที่เดินโซ่
ล็อก